สวัสดีครับผมJOETHz ครับคลิปนี้มาแจกโปรนะครับโปรนี้บอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวแล้วก็แจ๋วมากๆเลยนะครับเราสามารถที่จะเพิ่มกุญแจได้แบบ 999 เลยนะครับก็คือเราเจอกล่องอะไรในเกมนะเราสามารถเปิดได้ทันทีนะครับนี่ต่อจากนี้ไปนะครับบอกเลยว่าโคตรเจ๋งนะแล้วก็โปรนี้ครับมีคุณสมบัติก็คือเพิ่มเงินได้แบบอิสระนะครับจะเพิ่ม100 1,000 100,000 1 ล้าน 1ก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับเพราะว่า 999 นี่มันเยอะเกินไปใช่ไหม <laughs> แล้วก็สามารถเพิ่มหยกได้แบบอิสระเลยนะครับเพิ่มหยกเป็นรอยัลหรือว่าโกได้เลยนะครับแบบว่าเสกได้แบบตามใจนึกเนาะแล้วก็สามารถเพิ่มสมุนไพรของหนูน้อยเอมิลี่ได้ด้วยนะครับนี่สมุนไพรที่มันหายากๆนะก็คือมันจะมี quest ให้เราไปหาสมุนไพรอยู่นะแต่ว่าเราก็เสกได้ตามใจนึกด้วยสำหรับโปรนี้นะครับจะมาสอนวิธีใช้แล้วก็จะมีสอนวิธีติดตั้งอยู่ท้ายคลิปนะครับและก่อนจะเริ่มคลิปฝาก donate เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องJOETHz ด้วยนะครับ
สำหรับคนที่อยากจะให้ช่อง JOETHz ทำคลิปเกมจีบสาวแบบนี้ออกมาเยอะๆนะครับก็ฝาก donate ที่เว็บปลาทองด้วยละกันนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับไม่ได้เปิดรายได้ที่ YouTube เลยนะครับก็เปิดรับรายได้ที่เว็บปลาทองเท่านั้นนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับแล้วก็สิทธิพิเศษในเว็บปลาทองนะครับก็จะมีเกมมาแนะนำนะครับก็จะบอกชื่อเกมนะครับทุกคนสามารถไปหาต่อได้เลยนะครับก็ฝากกันหน่อยแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มคลิปกันครับขั้นแรกนะเรามาสอนวิธีการใช้กันก่อนแล้วกันเนาะนี่เลยก็ทุกคนเช็คดูนะมีกุญแจอยู่2ดอกนะครับตอนนี้นะอ่ะทีนี้ครับขั้นแรกเลยนะเราเข้าไปในเกมนะสมมติว่าเราลงแล้วเนาะอันนี้สอนวิธีใช้ก่อนนะเดี๋ยวสอนวิธีติดตั้งท้ายคลิปนะครับอ่ะขั้นแรกนะครับเราวิ่งไปที่บ้านของเราเลยนะ ก็คือ น่าจะสามารถใช้ได้ทุกเวอร์ชั่นแล้วก็สามารถใช้ได้ตลอดเลยนะไม่ว่าคุณจะใช้ save ตัวไหนอยู่นั่นเองครับ เจ๋งมากนี่เลยในระหว่างเล่นเราก็ใช้ได้ด้วยนะ สมมติว่าเราลงแล้วนะเราวิ่งไปที่ห้องของเราแล้วก็วิ่งมาที่ไหตรงนี้ นี่ ขึ้นมาแล้วครับทุกคนนี่ไงเราเพิ่มเงินก็ได้นี่ไงเริ่มเพิ่มได้100 พันหมื่นแสนนะครับนี่เลยเพิ่มได้เลยนะมันก็จะเข้าตัวเราเลยนะครับแล้วก็คลิกขวาแล้วก็ดูนะเราเพิ่ม100,000ใช่ไหมตอนนี้230,000นะครับเดี๋ยวมาดูกันเราจะเพิ่มไปสัก100,000มันน่าจะเป็น330,000นะนี่ไงเพิ่มไปแล้ว เฮ้ย <laughs> เฮ้ยเขาเจ๋งแล้วก็กุญแจเมื่อกี้มี2ดอกใช่ไหมเรากดตรงนี้ item อันที่2นะครับตรงนี้แหละเจ๋งนะอันแรกก็คือ เป็นดอกไม้นะ4ชนิดนั่นเองครับของหนูน้อยเอมิลี่นะสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาตัวไหน แล้วก็จะเป็นหยกนะนี่เลยหยกหมดเลยนี่มีหยก grand ด้วยนะครับแล้วก็มี หยก royal แล้วก็โกด้วยเลือกได้นะ แล้วก็ต้องกดตรงไหตลอดนะ แล้วก็จะมี key นี่ไงเพิ่มเลยฮึบเพิ่มไปแล้วนะ มันไม่มีเสียงนะแต่ว่ามันเพิ่มไปแล้วล่ะนี่ไงจาก2กลายเป็น3ครับเพิ่มอีกครั้งหนึ่งเพื่อความชัวร์ ฮึบ ได้ไหมเอากดผิด น่าจะเป็น4นี่ไงครับเป็น4อัน แล้วก็จะมี Broken Key ด้วยนะครับ Broken Key ก็คือกุญแจพังนะก็คือถ้าเราหากุญแจพังมา4อันก็จะ เอาไปค้าเป็นตัวนี้ได้1อันนั่นเองครับนี่ก็มีบางภารกิจที่ต้องใช้ Broken Key เนาะนี่เลยBroken Key อ่ะเพิ่มได้เมื่อกี้มี4อันหรือ5อันวะผมจำไม่ได้น่าจะ5อันใช่ไหมตอนนี้น่าจะมี6นี่ไง ได้แล้วนะครับง่ายมากอ่ะอันนี้ก็คือเล่นได้เลยแล้วก็กด save ได้เลยนะครับนี่แล้วก็วิธีตั้งครับวิธีตั้งอ่ะขั้นแรกครับเราไปที่ไฟล์เกมเลยนะครับนี่ไฟล์เกมแบบนี้ใช่ไหม ให้เราโหลดตัวนี้มาก่อนนะ มันจะมีลิงก์ใต้คลิปนะครับจะเขียนบอกไว้นะมันจะเขียนว่าโปรเงินบวกกุญแจนะครับง่ายๆแล้วก็ double click มันขึ้นมาหรือว่าแตกไฟล์มันก็ได้นะครับมันจะมีชื่อไฟล์ของมันนะครับที่เขียนว่า map 014 json นะครับแบบนี้นะทีนี้ ให้เราทำแบบนี้เดี๋ยวย่อจอก่อน <laughs> ให้เราเข้าไปที่ W 3ตัวตรงนี้นะ อุ้ยตัวเกมนี้ทำไมเยอะจัง6กิกเลยเหรอ <laughs> แล้วก็เลือกไปที่ Data ตรงนี้ครับ Data นะ นี่ มันก็จะมีแมปเมอร์สันเต็มไปหมดเลยนะครับแนะนำให้เรา Copy ตรงนี้ไว้นะครับ Copy แล้วก็เอาไปเก็บไว้ที่ไหนสักแห่งนะครับก็คือสำรองไฟล์ไว้ก่อนเผื่อมันบั๊กเผื่อมันอะไรนั่นเองครับ และวิธีง่ายๆก็คือแค่ลากตัวนี้แหละเอามาใส่ตรงนี้นะครับมันก็จะถามว่าวางซ้ำนะครับแล้วก็วางซ้ำทับไปเลยนะครับแต่ก่อนที่จะวางซ้ำอย่าลืมเก็บไฟล์นี้ไว้ก่อนนะก็คือเก็บไว้ตรงไหนก็ได้ที่อื่นนะเผื่อมันอาจจะบั๊กนะครับนี่ประมาณนั้นน่ะแค่นั้นแหละนะครับหลังจากนั้นเราก็ reset เกมใหม่นะเปิดปิดเกมใหม่แล้วก็ใช้งานได้เลยนั่นเองครับง่ายมากนะอ่ะเดี๋ยวผมจะทดสอบอีกนิดนึงนะเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไป <laughs> เดี๋ยวผมจะทดสอบโดยการโหลด save ตั้งแต่เอาเวอร์ชันไหนดีนี่ไงผมมีทุกเปอร์เซ็นต์เลยนะอ่ะ24แล้วกันลองดู แล้วเราก็มาทดสอบดูนะเอามันอยู่ตรงนี้ว่ะมันอยู่นอก map <laughs> แล้วต้อง กลับไปบ้านเรานั่นแหละข้อเสียของ ไอตัวนี้นะก็คือเราต้องกลับไปบ้านเราก่อนนี่ไง อันนี้ก็คือต้องไปแต่พระเอกยังใส่ชุดธรรมดาอยู่นะเดี๋ยวมาดูก่อนเช็คก่อนว่ามีกุญแจกี่ดอก อันนี้ไม่ใช่กุญแจนะคนละกุญแจกุญแจมันจะเป็นสีทองทองใช่ไหมอันนี้แค่กุญแจธรรมดานะ อ่ะแล้วกลับมาบ้านเรา นี่ไงเข้าไปในบ้านโอ้โหพระเอกยังเดินช้าอยู่เลยเห็นป่ะ <laughs> แล้วก็กดมาที่ไหตรงนี้ไหทองคำแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยว อ่ะเพิ่มเลยแล้วกันนะแล้วก็เพิ่มตรงนี้เพิ่มแล้วนะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีไหมนี่ไงครับมีแล้วแล้วก็เงินของเรานะ96 ล้าน2 แสนนะ <laughs> เดี๋ยวเราเพิ่มสัก100ไหมลองดูอันนี้ 564 นะเดี๋ยวทีนี้เราจะเพิ่มเป็น600นะเพิ่ม100อ่ะมันจะเป็น600ไหมนี่ไง600ครับใช้งานได้ทุกเซฟแล้วก็ทุกเวอร์ชันด้วยผมว่านะลองดูนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้นะครับลองไปติดตั้งดูน่าจะได้นะครับ โอเคก็ฝาก donate เพื่อเป็นกำลังใจก็ด้วยนะถ้าเจอเซฟเด็ดๆแบบนี้นะเดี๋ยวเอามาแจกกันอีกนะครับก็ฝาก donate เพื่อเป็นกำลังใจก็ด้วยนะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับสวัสดีครับผม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม